เสียดายครับตัวเมื่อกี้ เอาใหม่ ใหม่ครับ ใหม่ กัดครับ โอ้ อยู่ครับ อยู่ อยู่ครับ อยู่ อยู่ครับ มาครับ มา โอ้ ใหญ่ครับ ใหญ่ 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 ตัวนี้ใหญ่ ใหญ่ ใหญ่ มาครับ โอ้ย มีไซส์ครับ โอ้ย นึกว่าจะบ่มีตัวครับผม โอ้ ตัวนี้ 4 ขีดได้ครับ โอ้โห นี่ครับ กัดครับ เต็มปากเลยครับ กบยางตุ๊กตาครับผม โอ้ อยู่ครับ อยู่ อยู่ครับ อยู่ อยู่ครับ โอเคครับ ฝากผลงานไว้ด้วยครับผม มาครับ มาครับ โอ้ ใหญ่ครับ ใหญ่ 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 ตัวนี้ใหญ่ ใหญ่ครับ ใหญ่ ขึ้นมาแล้ว ขึ้นมาครับ โอ้ย มีไซส์ครับ โอ้ย นึกว่าจะบ่มีตัวครับผม โอ้ ตัวนี้ 4 ขีดได้ครับ โอ้โห นี่ครับ เต็มเต็มปากเลยครับ กบยางตุ๊กตาครับผม โอเคครับ ฝากผลงานไว้ด้วยครับผม